สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะรุ้งก็จะพาทุกคนมารีวิวโรงแรมสวยๆบรรยากาศดี ราคาไม่แรงที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ซึ่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกแทบจะครบถ้วนเลยนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการอาบน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ครบถ้วนค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนอนค่ะ ซึ่งเราสามารถจองแบบเตียงเดี่ยวไปได้นะคะ ก็จะมีตู้เซฟสำหรับให้ใส่สิ่งของมีค่าด้วยค่ะ มีตู้เย็น มีกาต้มน้ำร้อน มีไดร์เป่าผม มีอุปกรณ์ชงกาแฟครบถ้วนค่ะ ห้องก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ไม่อึดอัดเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะไฮไลท์สำคัญเลยค่ะ คือระเบียงชมวิวค่ะทุกคน สามารถเห็นวิวทะเลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ เห็นไปยังสัตหีบเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ ริมทะเลอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็มีร้านอาหารค่ะ ครบถ้วนทุกอย่างจริงๆค่ะ ซึ่งราคาห้องพักก็ไม่แรงเลยค่ะทุกคนเริ่มต้นที่ 1,500 บาทเองค่ะ ใครสนใจจะตามรุ้งมาพักที่นี่ก็ตามมาได้เลยนะคะที่ The Lord Nelson ระยองค่ะ